กว่าจะมา โอเค อันดับแรกเลยเรื่องมาลีสวยมากก่อนเลยนะครับผมนะ สาเหตุที่พี่ไม่ได้ stream เมื่อวานนี้พี่ตื่นมาพี่ก็ไปนั่งดู stream มาลีสักแป๊บหนึ่งนะครับ ก็เลยทำให้พี่ไม่ได้มาเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราคุยกันถึงเรื่อง เอ่อ มีดราม่ากันดีกว่านะครับ ว่า เอ่อมาลีมีการกล่าวถึงผมว่าเออขอโทษผมที่พาผมไปเล่นที่วัดนะครับ เดี๋ยวผมจะมา พูดในมังพูดในมุมผมนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะมาพูดในมุมผม แล้วก็ รวมถึงน้องผม หลายๆคนที่ที่ไปเล่นด้วยกันนะครับ <coughs> เอ้ย ก็ผมก็ไม่รู้หรอกนะครับว่าทะเลาะอะไรกันหรือมีปัญหาอะไรกันแต่ผมมองว่าเมื่อวานนี้มี เอ่อผมมีการคุยกับมาลีแล้วนะครับผมว่าตัวผมอะ เอ่อไม่ได้มีปัญหา ไม่ได้มีปัญหากับใครนะครับแล้วก็ไม่ได้มีปัญหากับทางพี่แบงค์แล้วก็ทางมาลีเองด้วยก็เป็น เป็นพวกพวกกันหมดนะครับ ซึ่ง เอ่อ ที่ผมไปตีกับ บี ซี ตอนนั้นน่ะคือผมไปเล่นด้วยด้วยความที่เออเขาเรียกว่าอะไรวะ คือก็ตั้งใจไปเล่นไปช่วยเต็มที่อยู่แล้วอะครับเออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ติดเรื่องอะไรเลยนะครับแล้วก็ ไม่ได้รู้สึกเสียใจที่ที่ไปที่นั่นก็สนุกดีถึงแม้ว่ามันจะแพ้แต่ได้เล่นกับเพื่อนมันก็สนุกดีนะครับ อันนี้เป็นมุมผมนะคนอื่นเป็นยังไงผมไม่รู้แต่ แต่ผมไม่ได้ลงหลักปักฐานเหมือนตอนที่ผมไปเล่นอยู่ที่แฟมไงทุกคนจำได้ปะ คือที่วัดเนี่ยผมไปตัวคนเดียว ผมก็เลยไม่ได้อะไรผมผมสนุกไง แล้วผมก็รู้สึกว่า ตอนไปเล่นอยู่ที่นั่นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครก็ก็ ก็ปกติ เล่นอยู่ที่แฟมเนี่ยคือเอาแก๊งไปลง อืมเอาแก๊งไปลง แต่อยู่ที่วัดเนี่ยไปเล่นกับเพื่อน นะครับ ผมก็เลยบอกบอกทุกคนเลยว่าเออมัน ไม่ต้องขอโทษไม่ไม่มีอะไรหรอกนะครับผมไม่ได้รู้สึกแย่หรือรู้สึกอะไรเลยผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยด้วยซ้ำจากที่ผมฟังเมื่อวานผมดูแล้วมันถ้ามันเป็นเรื่องเก่าใช่ปะมันก็ไม่ได้มีอะไรนะ มารีฝากขอโทษพี่เต๋าด้วยนะ ไม่เป็นไรครับบอกเขาไม่เป็นไร วัดตอนนั้นพี่เติมไปห้าแสนไม่ไม่แน่ใจว่าเติมไปเท่าไหร่ แต่จะกี่บาทมันไม่สำคัญหรอกสำคัญที่เราไปเล่นแล้วเราสนุกไหม ถ้าเราสนุกเราก็เล่นต่อ แค่นั้นเอง แต่ตอนนั้นมันสนุกมันตื่นเต้นเพราะมันได้เล่นกับเพื่อนกับฝูงไงได้เล่นกับมาลีอะไรอย่างเงี้ย พอ พอหลังจากที่มาลีไม่ได้เล่นที่นั่นต่อเราก็ไม่ได้เล่นต่อถูกปะ ดีครับพี่ชายสวัสดีครับ ก็จะมีแค่นั้นแหละที่จะมาบอกก็ไม่ได้มีอะไรไม่ได้รู้สึกอะไรเลยไม่ต้องขอโทษไม่ได้โกรธไม่รู้สึกโกรธไม่ได้รู้สึกอะไรเลย ไม่ต้องขอโทษเพราะว่าไปเล่นอยู่ที่นั่นมันก็สนุก ถ้าไม่ ถ้าไม่สนุกก็คงไม่ไปหรอก เล่นกับเพื่อนน่ะจะเจออะไรมันก็สนุกหมดแหละ มาลีเขาให้เกียรติพี่เต๋ามาอืม พี่ก็บอกไปว่า พี่ก็สนุกพี่ก็ไม่ได้คิดมากพี่ไม่ได้ ถ้าเรื่องพวกนั้นมันเป็นเรื่องเก่าแล้วมันก็ไม่มีอะไรหรอก นะครับ ผมยังบอก เมื่อวานผมยังบอกมาลีเลยว่าแบบ ผมบอกไปว่า ไปคุยกับพี่พี่แบงค์ดีกว่าไหมอะไรเงี้ยเออลองลองคุยกันหลังโกลองลองเคลียร์กันดูอย่าทะเลาะกันเลย ผมก็ไม่รู้ว่ามันยังไงต่อ แต่ตัวผมอะ มาลีก็เพื่อน พี่แบงค์ก็พี่ ส่วนตัวผมถ้าไม่มีใครมาทำอะไรอะไรยังไงกับผมผมก็ไม่อะไรกับใครผมไม่ได้ซีเรียส ครับ ก็ให้เขาเคลียร์กันไปของเราก็อยู่ของเราเนี่ยอย่าบอกนะว่าพี่จะมาเล่นแค่นี้ พี่รอประมูลรถไง รอรอประมูลรถ วันต่อมามีข่าว MKK เสกไม่เอานะพี่ พี่จะบอกให้นะ ไม่มีอ่ะ คำว่าเสกก็คือเสกอ่ะ ใช้ไม่ได้กับพี่หรอก เพราะว่าพี่อ่ะ เปิดกาชาเอา ไม่มานั่งเสกให้คนอื่นจับได้หรอกไอ้เหี้ยอยากได้อะไรก็เปิดกาชาเอาตัวไอ้เหี้ย ประเทศกับประเทศตัวเองเนาะ จะมานั่งเสกทำไม อยากได้อะไรก็เปิดกาชาเอาไอ้เหี้ยไปยากอะไรอ่ะ เบื่อว่ะไฟชนะตลอด พี่มองว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในมุมพี่นะ ถ้าเป็นสมัยก่อนน่ะ ยุคแบบยุคเก่าๆก่อนๆ สมัยที่พี่เล่นสีสูตรยังไม่มีเนี่ย มันเป็นยุคคอนเทนต์มันเป็นยุคที่แบบ FiveM บุกเบิกจัดๆเลยนะเก่ากึกเลยนะ ก็สนุกดีนะตอนนั้นนะ สมัยนั้นนี่สนับตี หนึ่งครั้งโอกาสติด สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อืม สมัยแก๊งห้าคน ไม่ได้แก๊งห้าคนเนี่ยยี่สิบคนหรือเท่าไหร่วะจำไม่ได้ยี่สิบคนหรือหรือสามสิบคนยี่สิบคนปะ สมัยนั้นมันสนุกนะ ตอนนี้มันเปลี่ยนไปเยอะพี่ตามกาลเวลา ใช่แต่สิ่งที่พี่กำลังคืองคืองเคืองงงงอยู่คือเวทมันเป็นเฮียอะไรไม่สู้ สิบห้าคนเออเวทมันเป็นเฮียอะไรไม่สู้วะ ติดตามต้องเสียตังค์เปล่า ผมก็ไม่รู้สมิธมาแล้วบอกอะไรกูล่ะบอกเวทนุ่น กูเห็นอวยนักอวยหนา กูคิดอยู่ในใจอยู่แล้วไอ้เหี้ย หลายๆคนน่ะที่มึงเอามาน่ะน่ะกูเคยเอามันมาก่อนแล้วอยู่ที่แฟมน่ะ วันนี้มันพูดโคตรดีเลยวันต่อมามันไม่โผล่หัวมาไอ้เหี้ยเจอกันไม่รู้กี่ทีต่อกี่ทีละ มึงก็ถามคนดู MKK ดิ โอกาสนะให้แม่งไม่รู้กี่กี่รอบต่อกี่รอบ มาแป๊บๆอ่ะเดี๋ยวป่วยอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวต้องไปติดธุระข้างนอกกันอีกแล้วไม่รู้แหละไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเต็มไปหมดอ่ะ สักพักโอ้ติดธุระข้างนอกครับเดี๋ยวผมต้องออกไปทำงานแล้วครับสักพักกูเห็นไปโผล่แก๊งนู้น สักพักเดี๋ยวพอไปเล่นแก๊งนู้นสักพักไปบอกแก๊งนู้นว่าอ๋อผมติดธุระครับเดี๋ยวต้องไป เอ่อทำธุระทำงาน โอ ซี สักพักออกจากแก๊งนู้นปุ๊บมาโผล่แก๊งนู้นอีกแล้วอย่างเงี้ยไปทั่วไปหมดนะครับ กูจะบอกให้นะ ไอ้พวกที่มึงคิดว่ามันจะมาช่วยมึงน่ะ มึงเลิกคิดเถอะว่ามันจะมาเล่นอยู่ตลอดอะ เออมันไม่มาหรอก เอาความจริงมาพูดอีกแล้ว เอาไอ้เหี้ยก็พูดกันความจริงอ่ะเรียวๆอ่ะ เลิก เลิกเอาพวกเก่าๆพวกอะไรมา ไอ้นี่ได้แล้ว คิดสิมันมาหาพวกมึงทำไมเวลานี้อ่ะมันจะเหมาะเจาะเหมาะหมิงไปไหม คุยไอ้สัตว์คุย มันจะเหมาะเจาะเหมาะเหม็งไปไหมแค่นี้พวกมึงก็ยังไม่เลิกแกล้งควายแกล้งโง่กันเลย มันเลียวหรอไอ้เหี้ยมันมาอะไรกันตอนนี้ล่ะ มันถ้ามันมาช่วย story มึงกูก็จะไม่บ่นอันนี้กูออกตัวบ่นแทนเลยนะเนี่ยกูบ่นแทนหัวหน้าแก๊งพวกมึงให้เลยนะเนี่ยไอ้เหี้ย ถ้ามาเล่น story ก็ควรจะเต็มที่ไม่ควรมามาหายหายไม่ควรพากันแอบอย่างนี้ อันนี้กูบ่นแทนเลยนะเนี่ยไอ้ควายเวทฟังไว้นะเว้ย ถึงกูจะตีกับมึงอ่ะกูก็
กูเลือกเองได้ไหมเดี๋ยวกูส่งเดี๋ยวกูส่งไอ้นี่ไปให้ โมเดลรถ
ได้ได้ ถึงกูจะตี
<laughs> เอางี้เลยเหรอ
ถึงกูจะตีกับพวกมึงอ่ะเวทฟังนะเว้ย กูเนี่ยนะ กูไม่จำเป็นที่จะต้องไปบีบปากใครแล้วเอาน้ำร้อนกรอกปากหรอก และตัวกูเองเนี่ยไม่ได้ขอข้าวพวกมึงกินนะ กูไม่ได้ขอข้าวแก๊งมึงกินแล้วกูไม่ได้มีผลประโยชน์กับแก๊งมึงซึ่งสิ่งที่กูพูดไปเนี่ยนะมันไม่ได้มีเหี้ยอะไรสะท้อนกลับมาแล้วให้กูได้คนดูเพิ่มหรือให้ตัวกูดีขึ้นอะไรเลย กูพูดไปเนี่ยกูไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรเลยกับแก๊งมึงนะเวทกูจะบอกมึงให้ คือสิ่งที่กูจะบอกมึงเนี่ยคืออะไรรู้ไหม มึงควรตาสว่าง มึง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 ควรมองความเป็นจริงไอ้หนู นะ เพราะที่กูพูดไปเนี่ยมึงจะไม่ฟังก็ตามใจมึง เออ แต่คือมึง มึงโง่เนี่ยมึงก็อย่าโง่ซ้ำสอง ควายเนี่ยนะ มันเคยกินข้าว มันก็กินแค่ครั้งเดียวเพราะมันไม่ใช่อาหารของมันมันก็กลับไปกินหญ้า มึงเหมือนเปรียบเหมือนควายที่กินข้าว ไม่ยอมเลิกข้าวอ่ะทั้งทั้งที่อาหารของมึงคือหญ้า กูจะบอกให้นะเว้ย มองเห็นมองเห็นความเป็นจริงได้แล้ว ไอ้เหี้ยถ้ามันทุ่มเท มาทุกวันเหมือนไอ้หวังปี้เนี่ย มึงดูซิเนี่ยไอ้ชักนมเนี่ย มันมีผลประโยชน์อะไรกับกู สิ่งที่กูจะประมูลรถให้มันเพราะกูเห็นไงว่าถ้าเกิดมันพูดว่ามันจะมาช่วยเนี่ย มึงดูดิไอ้ชักเนี่ยเด็กเดินกูเนี่ยเห็นไหม กูไม่ต้องจำเป็นต้องลงมือเองเลยนะครับ หวังปี้เนี่ย ชักนมเนี่ยเด็กเดินชอปเปอร์ MKK เนี่ย มึงก็ดูเอาทำไมกูถึงอยากประมูลรถให้มันสองคน ก็ดูเอาเองเลยดีกว่า เพราะว่ากูไม่จำเป็นต้องลงมือเลยมันบอกกับกูว่าเดี๋ยวมันจะมาช่วยเนี่ยคือคำว่าคือคำว่า real นะครับ real เนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยมันแปลว่าจริงนะครับ fake เนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยมันแปลว่าปลอมนะครับ เนี่ยไอสองคนเนี้ยเนี่ยมัน real นะครับส่วนที่พวกมึงได้มาน่ะมัน fake มึงเข้าใจไหม กูเนี่ยไม่ค่อยอยากจะพูดหรอกนะถ้าเกิดกูพูดทีสะเทือนกันหมดอะ เออ กูจะบอกให้นะว่าพวกมึงอะพลาดแล้ว มันไม่ได้มีเก่งอะไรเลยนะครับ หาคนที่เขาเป็นเด็กที่เขาอยากจะแบบอยู่กับพวกมึงดีกว่า เหมือนไอ้คิวอย่างเงี้ยถึงมันจะดูควายอ่ะแต่ ถึงมันจะดูแบบดูเหมือนหมาปากมันหมามันดูดูโง่ๆแต่มันก็ซื่อสัตย์นะหมาเนี่ยมันซื่อสัตย์กับเจ้าของ แต่มึงอ่ะไม่ได้เลี้ยงหมา นะครับมึงอ่ะเลี้ยงแกะนะครับผม ไอ้กูเนี่ยเลี้ยงหมาไงคนปากหมาอย่างไอ้คิวแต่พวกมึงอ่ะเลี้ยงแกะ นะครับ เออ กูจะบอกให้ อย่าไปหวังพึ่งมันมาก เอาออกกงออกแก๊งไปบ้างนะครับหาคนใหม่เปิดโอกาสให้คนใหม่เขาบ้าง ไม่ใช่จะแบบ จะหวังพึ่งแต่คนเก่าๆแล้วเขาไม่มาช่วยมึงแล้วมึงก็ไม่ไม่มาเล่นลี่หนีลี่กันอย่างเงี้ย มันสนุกยังไงวะ สำหรับวันนี้ใครอยากเล่น อาร์ โอ วี กับพี่เนี่ยนะรอเลย กูไม่ขึ้น rank Conqueror สักทีเจอแต่ rank เจอแต่พวกป่าควายๆนะครับ พวกป่าควายๆ carry ควายๆห่วงแต่ฟาร์มยิงป้อมแป๊บเดียวก็แตกแล้วไอ้เหี้ยแม่งฟาร์มทั้งเกมจนกูแพ้ โทโร่กูโนหนึ่งจัด กูละโคตรเบื่อเลยไอ้เหี้ยไอ้พวกแบบขยะที่มันอยากจะฟอร์มมาเล่นกับกูนั่นน่ะไอ้พวก Diamond คอน Commander ไอ้พวกฟอร์มเซียนน่ะนะ กูเจอแต่ควายๆถ้ามันมีแท้งโทโร่เก่งๆให้กูสักตัวหนึ่งเนี่ยนะเดินเกมโซนเกมเป็นเนี่ยถ้ากูได้จับ carry กูบอกเลยโลก อาร์ โอ วี สะเทือนน่ะ ชัก มึงจะเอาตังค์ไว้ไหมล่ะห้าร้อยล้านประมูลเองเลย มันมีประมูลสองวัน
เอา ก็ข้อมูลให้กูดิ
โอเคได้ หรือมึงอยากจะเอา อาร์ สามสิบห้า เดี๋ยวกูไปขอน้องกูมาให้เลย เพราะว่ามึงเพราะเพราะว่ามึงเลียวไงกูจะเล่าอะไรให้ฟังฟังไหม
คันใหม่เลยคันใหม่เลย อะไรอีกอะ ไอ้จักรู้อะไรมาอีก
กู กูเนี่ยนะ มองเห็นไอ้พวกเวทเนี่ยมันไปเอาพวก ไอ้คนเฒ่าคนแก่มาเล่นเนี่ย กูเห็นมันเอามาเนี่ย มาวันเดียวอีกสองวันหาย ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า fake fake เนี่ยมันแปลว่าปลอม แต่หวังปี้เนี่ยเด็กเด็กข้างไข่เด็กเดินกูกับชักนมเนี่ยมันบอกว่ามันจะมาช่วย แต่มันมาแบบภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่า real real เนี่ยมันแปลว่าจริง มึงกับไอ้หวังเนี่ยมัน real ไงกูเลยอยากจะประมูลรถให้พวกมึงสองคนเพราะว่าถ้าเกิดมึงมาเมื่อไหร่เนี่ย รถคันเนี้ยจะถูกโอนเป็นชื่อพวกมึงให้พวกมึงได้ใช้เล่น เพราะว่ามึงไม่ได้แบบบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวกูจะมาเอ้ยอบอุ่นจังเลยอย่างนั้นอย่างนี้มึงไม่ได้เฟกอย่างนั้นมึงเลียวมึงมาช่วยกูตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ย กูจะเอารถประมูลให้มึงสองคนวันที่สิบสาม สิบสี่มึงรอดูได้เลย
แซ่นะ แซ่อีกแยะ ไอชอบแซ่อีกแยะ ก็ยาวเท่เลยตอกๆแล้วจะทำไมวะติดอะไรวะ
เหรอ คุณตำรวจครับ คุณตำรวจครับ
แคสครับ เมื่อกี้แคส
อันนี้อะไรอะครับเทคสองเหรอครับ
ผมแคสผมแคสพี่ผมโดนจับ
บ้านโดนบุกพี่
แคสครับแคสโดนจับเมื่อกี้
แอนิโมเมชันว่าแล้ว
ขอโทษทีที่พี่มันคนเลวเกินไป
มีกระสุนปืนว่าขอหน่อยขอกระสุนปืนหน่อย
ต้องไปเบิกเลเวลอ่ะเพื่อน ไอ้เหี้ยชัก มึงอะแพ้หนึ่งหนึ่ง อาร์ โอ วี กูอะกูจำได้วันที่เราไปพูลวิลล่าที่พัทยาดวลกับกูแล้วโดนเอเลนกูตบอะฟลอเรนติโนมึงอะ
เออแพ้เออกูแพ้
ไอ้เชี่ยมึงเอาอีกปะ กู
ไม่เอาเพื่อนเรากลัวเพื่อนไม่ไหว
กูกูมือกูมืออย่างขึ้นอะตอนเนี้ย
ยอมยอมยอมตึงจริงตึงจริง
มึงเอาฟลอเรนติโนมาเจอกูอีกมาเดี๋ยวกูเล่นเดี๋ยวรอบนี้กูเล่นตัวอื่นให้
วันไหนวันไหน
เอาแบบหนึ่งหนึ่งใน stream อ่ะเปิดเปิดเปิดไอ้นี่เลยเปิด stream แข่งกันน่ะเล่นกันสองคนน่ะดวลกันน่ะ
ได้มาดิ
แพ้แบบถ้ากูไปนู่นมึงก็เติมกาชาให้กูฟรีอะไรหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเดิมพันกาชา
ไม่เอาดิเดี๋ยวเขาหาว่าเสกฟรีไม่ได้เฮียโอนคืนได้อยู่โอนคืนอ่ะ
เอ้า
โอนมาโอนกลับมาได้อยู่อันนั้นนะ
ไอ้เฮียให้ทำไงเขาเต็มใจมาเล่นน่ะเขาก็รู้กันทั่วบ้านทั่วเมืองอยู่แล้วว่าเติมกาชาฟรีอ่ะไอ้เฮีย ยิ่งเติมเป็นหมื่นๆลูกนี่ยิ่งรู้เลย ผมจะเปิดกาชาหนึ่งหมื่นลูกครับเดี๋ยวบอสชักนำ เปิดที่เอทีเค
เฮ้ยแซงกูไหมอ่ะเฮ้ยแซงกูไหมอ่ะ
ครับว่าไงคะหนู
เอ่อแม็กไอรอนนี่ติดร้อยไหมคะ
ไม่รู้เลยอะครับผมน่าจะ
สัตว์เดี๋ยวกูแซงมือมึงมึงนะพัง
โอเคค่ะ
เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์
นะเอ้ามีดราม่าใหญ่เลยนะ
น่าจะห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับสวยๆชื่ออะไรหรอ
บาท
ชื่อวิลวี่ค่ะ
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยเดี๋ยวผมจะบอกเปอร์เซ็นต์ที่แท้จริง
อ๋อ
ในวันนี้เมื่อปีที่แล้ววันที่เรานั้นรักกันตอนนั้นฉันคิดว่าวันพรุ่งนี้จะไม่มีเธอ
น้องพี่ว่าน้องตายเถอะพี่ว่าทรมานน้อยกว่าน้องเชื่อพี่ตาย
ชุดดำ
ขอ วอนครับ
เอาได้ยินไหมพี่
ครับ
ผมตีเองพี่ผมตีเองพี่
อ๋อน้องชายเป็นไงสบายดีไหมครับ
เป็นไงบ้างพี่ โอ้โหกำลังตีไม้เลยพี่ชาย
มาอยู่แก๊งพี่ดีกว่าแก๊งโกโลโกโสอย่างเองอะออกออกมาเหอะ
เอาดีอยู่แก๊งพี่เลยเหรอ
อืมถ้าฝีมือมันได้อะก็ไต่เต้าสักทีเถอะน้อง
โอ้ไม้ผมนี่แบบไม่ธรรมดาเลยงั้นเดี๋ยวผมขอเอ่อพี่จะลอง test ก็ได้นะลอง test ไม้กับผมได้นะผม
มึงไปหาพวกแก๊งมึงอะเก่งๆอะเดินมาสักสองสามคนมาอยู่พวกพี่ดีกว่า มึงจะไปสร้างกันเองให้เหนื่อยทำไมแยกย้ายกันไปหาอยู่แก๊งอื่นเถอะเชื่อพี่
อ่าพี่ชาย ได้พี่เดี๋ยวผมขอไปตีไม้ก่อนแป๊บนึง
โอเค ในวันนี้เมื่อปีที่แล้วคือวันที่เรานั้นเลิกกันพอนั้นฉันคิดว่าวันพรุ่งนี้จะไม่มีเธอ
ข่าวหลุด ชิปเปอร์
แต่วันนี
ชิปเปอร์กับสมิธโลเปสแฉชอปเปอร์เสกของนี่ดูยังใน TikTok
้ ไม่ มีอีกแล้ว จะคอยฝันจะร้อง
ดูยังอันนี้ดูยัง
เท่าไร ยังไม่ดู
เนื่องจากไม่ไหวที่ชอปเปอร์แซะเวทแรงเกินไปสะเทือนจิตใจอุตส่าห์อุตส่าห์อุตส่าห์มายังหล่อพูดงี้ได้ไง
ขอโทษครับพี่อย่าอย่าแชร์ผมเลยครับ ในวันนี้ไม่มีอีกแล้วทุกคนเธอรัก กันตอนนั้นฉันคิดว่ามัน คำพูดที่จะมีน้ำหนักที่ทำร้ายกูได้มีอยู่แค่คนเดียวเท่านั้นเว้ย
บังบอล
ไม่ใช่
เมียมึง
ไม่ใช่ คิวเปอร์ The Boss ที่แท้จริง
พี่มิกโดนเหรอพี่มิก โอเคพี่ผมถึงบ้านแล้ว
เฮ้ยขยะนี่มันเป็นหัวแก๊งแน่วะ จะลุ่งเหรอ
มันซื่อสัตย์กับกูไง
เออพี่ใจเย็นพี่พี่พี่ พวกเดียวกัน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 
ในวันนี้เมื่อปีที่แล้วหรือวันที่เรานั้นรักกัน พี่อย่าบอกนะว่ามึงกลับไปกินทำไม่ได้กลับไปกินเฮียอะไรล่ะกูจะบ้าเหรอกูปกติเลยทำไม กูชิวๆเลยทุกวันนี้ มันมาเล่นนะมันก็ควรที่จะเต็มที่ไอ้เหี้ยไม่ใช่มาแอบกันอย่างนี้กูเหนื่อยที่ต้องมาวิ่งตามหาพวกมึงเข้าใจป่ะที่กูบ่นเนี่ยเพราะกูอยากเล่นไฟใหญ่เว้ยไอ้เหี้ยมึงแอบมึงหนีกันอยู่นั่นเนี่ยกูจะไปมันอะไรกับพวกมึงมึงก็ต้องเข้าใจในมุมกูบ้างดิ ถ้าคนมึงไม่ครบอ่ะ มึงก็แอบไปกูเข้าใจได้ แต่มึงก็แค่โทรมาบอกอ่ะไอ้เหี้ยให้พวกหัวหัวมึงโทรมาบอกว่าเอ้ยคนผมไม่ครบนะอะไรเงี้ยเออ กูก็ไม่กูก็ไม่ไปบุกตีมึงแล้ว
ไอ้เหี้ยคิวพูดมากแต่ว่ามึงบอกพูดเลยว่า
แค่นั้นเลยกูก็ไม่ไปบุกตีมึงแล้ว แต่มึงเลือกที่จะมาหนีเงียบๆแอบๆแบบนี้ใครไปสนุกกับพวกมึง
ออกมาบัมนี่เนี่ยมันหน้าบ้านมึงเอาบัมมันดิ
มันไม่มันไม่เข้าใจปะ เออแล้วแน่นอนครับผมจะไม่ขี่เฟอร์คันนี้แล้วนะผมบอกตรงๆนะครับว่าผมจะเปลี่ยนคันนะครับ ประมูลรอบใหม่มานี้ผมจะเปลี่ยนรถใช้แล้วนะครับผม ก็คือจะให้ประชาชนประมูลให้คันหนึ่งแล้วเก็บไว้ที่ประชาชนก่อน แล้วก็จะประมูลรถเข้าแก๊งสองคัน ส่วนรถ เฟอร์ผมไม่ขี่แล้วเพราะว่ามันมันสำหรับผมผมมองว่ามันกากไปแล้วอ่ะตอนเนี้ยมันรถมันเบาไปแล้ว ถ้าเทียบกับ ซี แปด Diamond Head ผมมองว่าถ้าผมขี่รถแบบ ซี แปด Diamond Head ยังจะดีสักกว่านะครับ ผมไม่อยาก ผมไม่อยากขี่เฟอร์แล้วอ่ะผมเบื่อแล้วอ่ะผมรู้สึกว่ารถมันกึ่มเกินไปไอ้เหี้ยไม่รู้ใครปรับรถกูจนกูไม่อยากขี่อ่ะ มันเบื่อแล้วครับมันอยากเปลี่ยนคันแล้วครับอันนี้ผมพูดจริงๆผมไม่อยากขี่คันนี้แล้วผมพูดแบบไม่ได้โกหกผมพูดความจริงเลยผมแบบจะไม่ขี่มันอีกแล้วอ่ะมัน nerf จนผมแบบหมดความรู้สึกที่อยากจะขี่แล้วอ่ะ nerf จนแบบไม่อยากจะ ไม่อยากจะใช้มันแล้วอ่ะไอ้ที่แม่งชนชนรั้วก็คว่ำชนเสาไฟเล็กๆก็คว่ำ แม่งอย่างเหี้ยแบบทำแบบทำรถผมเหี้ยเกินจนแบบผมไม่เอาแล้วครับ ผมไม่ขี่แล้ว นะครับมันทำเกินไปกับรถผมเนี่ยไอ้เหี้ยมัน nerf แล้ว nerf อีก nerf จนกว่าคนในเมืองจะพอใจอ่ะถ้ารถอยู่กับผมเนี่ยคือใช้คำว่าโกงไม่ได้นะครับผมต้องขี่รถกากเสมอแล้วทำไมผมจะต้องไปใช้ของกากๆวะทั้งๆที่แบบรถคนอื่นโกงแต่รถกูต้องกากเสมอ เป็นเพราะกูเป็นหัวเมืองหัวเมืองกูโคตรเบื่อคำนี้เลยอีกไม่นานเนี่ยกูจะปลดแอกจากคำว่าหัวเมืองจาก จากกูมึงรอดูเลย ทุกรอบตั้งแต่เฟอร์ยิงยางไม่แตกกูต้องเปลี่ยนให้คนในเมืองถูกใจตลอดไม่รู้เป็นอะไรนะครับเฟอร์ยิงยางไม่แตกก็ต้องมาเปลี่ยนโมเดลกูพอเปลี่ยนโมเดลกูปุ๊บกูมาเปลี่ยนรถขี่คันใหม่ประมูลเฟอร์คันนี้มาเฟอร์คันนี้กูสาประมูลมาได้คันดีๆมาใช้ กูก็โดนแบบมองว่ารถกูโดนปรับให้โหดอีกเขาก็เปิด beta เปิด Data รถให้ดูว่าเออเนี่ยข้างในรถมันก็เท่ากับคันอื่นแต่รถกูมันดีกว่า ก็ยังจะมาหาว่ารถกูโกงกันอีกคนในเมืองเนี่ยชอบแบบร้องจังเลยนะครับ จนกูไม่อยากจะขี่อ่ะทุกวันนี้ถ้าเลือกได้นะเว้ย กูอยากจะไปขี่รถประกอบด้วยซ้ำไป นะครับกูเหนื่อย เวลากูขี่คันไหนมีดราม่าทุกทีเลยแต่ถ้ากูขี่รถกากๆไม่มีนะแต่ถ้ากูได้ขี่รถดีๆเท่านั้นเนี่ยไอ้เชี่ยดราม่ามาอีกแล้วโคตรน่าเบื่อเลยว่ะไอ้เชี่ยจริงๆ แล้วกูทำไมต้องมานั่งขี่รถกากๆตลอดเวลาเลยวะ รู้งี้กูไม่สนใจคำพูดใครดีกว่า เฮ้ยตอตติเพื่อน ตอตติ ชุบดิตอตติโอ้โอ้โห
ยิงให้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 ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
ตอดเพื่อนตอดตอดตอด ตอดเพื่อน
ยิงแล้วยิงแล้ว สรุปเสกไม่เสกก็เหรอ
ไอ้นี่แสะ
แซะอะไร ถามมันแซะอะไรล่ะ ไอ้เหี้ยถามเสกสรุปเสกไม่เสกผิดอีกกู